สวัสดีครับผมพบกันแล้วกับ boxskin Gaming นะ ตอนนี้เราก็อยู่กับฮีโร่ชื่อว่า oogie ก็สุ่มมานะครับ เลือกไม่ทันเย้ ไม่เป็นไรครับก็ เป็นอีกตัวที่ผมไม่ได้เล่นโคตรนาน
ศัตรูหายไป
แล้วก็ ใช่ไหมบนหายเลยเนี่ย
ศัตรูหายไป
โหมาที่มันก็ชาวล็อกเลย ชึบ อัพ3ป่ะ น่าจะ3วงบอกได้เลยว่าไม่ได้เล่นนาน skill ยังลืมอ่ะ รู้สึกบนแค่ตัวเดียวนะครับ หายไปแล้วด้วยตอนนี้ เอาไปละลูกพี่ แรกนะครับ ดี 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 ฟาด มานาเราไม่พอเลย อยู่เวลไปก่อนครับ อ้าวกำ ลูกพี่กูไปไล่บ้างอะ skill 2นี่ต้องเอาปะไม่ต้องนะครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะวิ่งเร็วนะแล้วก็เสียมานาไปเรื่อย โอ้เวรกรรม ไม่ได้มองเพื่อนเลยกู เพื่อนแม่งจะตายแล้วไอ้เหี้ย เรายังตีคีปอยู่เลย
Double damage.
อยากได้จัง ทุกเลนสงบดีนะตอนนี้ เอาได้ปะวะ
ศัตรูหายไป
ถ้าตันได้น่าจะได้เนี่ย อูบอมตี ปึ๊บ เอ้าเวรกรรม
The enemy is advancing.
ล่างโคตรนัว ว้าไปจะมีมานาไปสู้เขาไหมเนี่ย โอ้แรกครับผม ต้องรีบรีมานาก่อนมานาไม่พอจริง เอาว้าไปแล้ว ไวดอนนะครับที่วาร์ปมา
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
โอเค ปกติก็เอายากอยู่ละเพิ่มตัวสตาร์ทอีกตัวอีก จะได้ฆ่าไหมในวันนี้ ตัวเขาจะเดินเข้าในป่าหรือเปล่า
ศัตรูหายไป
นี่ครับ ระวังระวัง
ระวัง ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
เชียเอ้ยมี อันตีนะครับ มันดาวกระจายมากูตายเลยมั้งเนี่ย โอ้โหไม่ตายไอ้เหี้ย นิดเดียวอีก ป้อมตีกูเถอะป้อมตีเถอะ ตีเถอะสวย เสียดาย ออกเป็นอะไรดีเนี่ยสตรีมบูทเพิ่มเลือดด้วย ล่างๆบวกกันเลย ชวนเพื่อนนะครับมีกูที่ไหนต้องมีศึกสงครามที่นั่น แวบ นี่หลบรอเลย เนี่ย หายไส้สัตว์
The enemy is advancing.
แปลงร่างเลยครับ
The Legion have overrun a Hellborn SOB.
นี่ ขัดใจว่ะ ตัวหลังเนี่ย ไอ้เหี้ยมังกี้ หวยเอ้ย บวกนานเกินเลยดิ ข้าจะกลับมาล้างแค้นไอ้สัตว์ เอาดิเอาดิ โอ้โห ไม่โดนสักตัว
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ไปไหนเพื่อน ไปไหนเพื่อน ว่าอะไรเมื่อกี้ โล โตบไอ้สัตว์ ว่าอะไร วี ดึงโดนด้วยยัดเป็ด เอาเรื่องอ่ะ มีสแม็กดาวรอเลย ป้อมเลยป้อมเลย อุ้ย
Set 'em up and knock 'em down. Two graves.
สวยครับ มาอีกวะล่ะ เอาเปล่าเอาเปล่า โคตรจะแม่น
A true Ursa warrior.
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเวรกรรม อ้าวได้ด้วยครับ วิ่งไปวิ่งไปเราช่วยอยู่ เวรกรรมไอ้เหี้ย
Double tap.
เฮ้ย ปล่อยกูหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ยเหี้ย
The legend continues.
กดผิดไปกด F10 แม่ง ซวยเลย
Hot streak.
หวยอะไรอ่ะสัตว์ โอ้ยล้ม โอ้ยิ่งกะไม่แบ่งกันเลยเนี่ย เอาไอ้นี่ครับชิ้นต่อไป เพื่อเพิ่มมานา เฮ้ยเพิ่มเลือดเวลาใช้ skill ตายครับ ล็อกแรกมากเดี๋ยวตาย ล้มบ่อยจังวะเนี่ย ulti มี ulti กูว่าแล้ว กลัวเหรอ ฮะ เหี้ยเอ้ย
You fight the bear, you get
ไปแล้วไอ้สัตว์วิ่งตีแตกแล้วกู กลับไอ้สัตว์หมด
วิ่งลงมาล่างไหมวิ่งลงมาล่างวิ่งลงมาล่างวิ่งลงมาล่าง
เหี้ย โทษทีว่ะแม่งมานาหมด
วิ่งลงมาล่างให้หน่อย
เรียบรอเพื่อนครับ มันน่าจะไปกลางกันแล้วอะ
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
บนโดนจาดอยครับ อยู่กลางจริงด้วย รีบฟาร์ม ได้ไหมเนี่ย ส่ง โหแล้วมีวาร์ปด้วยนะ ยังไงดีวะ มีบิงครับ นินจาเล่นดีด้วย
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
เจอกันที่ป้อมบนเลยแล้วกัน ติดแท็บตาย
That felt good, didn't it?
เพื่อนมีของไหมเนี่ย บิงวินวอลเพื่อนเรามีของด้วย น่าสู้ได้อยู่ อ่ะแตกแล้วนี่วะ
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
โธ่ โอเคครับป้อมได้คืนมาละ เราไม่มีตัวเปิดแบบเขาเลย เฮ้ยตัวอะไรวะเมื่อกี้น้ำเงิน ไอเทมต่อไปนี่เป็นอะไรดีเนี่ย นี่ไงนี่ไงเห็นเปล่า ไอ้เหี้ยทำเนียเลยนะมึง ว่าเห็นสีน้ำเงินแวบๆอ้าว อ้าวฟอร์มเซียน ฟอร์มเซียนไหนสัตว์ อ้าว ฟอร์มเซียน
Just target practice, baby.
ไปครับไปไปไป ยาวเลยยาวเลย แปลงร่างมันมีปีก ออกของเพิ่มมานาเนาะ
Hot streak.
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
จิกไว้สักฮะ ไว้ไรสัตว์เอากูลงไปแค่นั้นแหละ ก็จะถึกอะชั่วโมงเนี้ย ตีตี ต้องถึกกว่านี้ดิ เชียอะไร เอื้อเอื้อวิ่งตีนแตกกูวิ่งตีนแตกเลยสัตว์ ไปแล้วไปแล้ว เอื้อ
The enemy is advancing.
ป่วยเอ้ย บวกแล้วชั่วโมงนี้ต้องบวกแล้วไอ้สัตว์ ตามตามตาม ป่วยอะไร เฮียโคตรยื้ออะ
Double tap.
ทีเดียวโอ้โหตัวปลอม โนแมสกูแม่งมึนเลยอ่ะ เฮ้ยทางมันไม่มีมานานเลย เอาวนเอาวนวนกระวัน เออ สวยครับแถบดี มันรู้มันต้องมาเหยียบอ่ะ เอาสเปลชาร์จดีปะ น่าจะแรงครับผมว่าโหโดนด้วย ได้ก่อนหรือเปล่าจะได้ก่อนหรือเปล่า สวยครับผม ยาวเลยพี่น้อง บน แม่งนินจาว่ะ
The enemy is advancing.
นี่ตอนแถว
ดันทันปะล่ะ ถ้าดันทันก็สวนเลย เปิดตีแตกก่อนครับ โอ้แฮกแอนตี้จังหวะนี้ หายอ่ะโอ้ยเสียเพื่อนไปหนึ่งนะ
เนี่ยมันอยู่แถว
เอาไง4-3ต่อเปล่า ป่วนดีจริงๆนะนินจา
The enemy is advancing.
หวยไรสัตว์ ดันดันดัน
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
โอ้โหแม่งโคตรหนัว แม็กก็ไปครับ ติดแท็บติดแท็บไม่ติด ติดแท็บไหม ยืด ได้หนึ่ง อ้าวไพโลมาครับผม โคตรเซอร์ไพรส์ ยังไง โอ้เสียกันคนละตัว รอติดแท็บเปล่าอ้าวมันรู้ เฮ้ยหลังตัวนึงกลับก่อนเลยโทรมา
เฮ้ยรับแม่งเหรอเว้ย
มาดิมาดิมาดิ
เดี๋ยววิ่งไล่ก่อนมาเลยรอ
ไปแล้ว ผมนี่ไปแล้ว ผมนี่ไปแล้วจา
Hot streak. That felt good, didn't it?
อย่ากดไลค์แม่งสักทีนี่สัตว์
ยาวเลยครับ มีหวานไปแล้ว เมื่อกี้มา600เอง มี101ขอคลิปชุดนี้แล้วกัน เอื้อไอ้เหี้ยตัวเดียว โถ่เอ้ย เอาหาก้อนกันครับ โอเคได้ละ เอาไงเนี่ยเอาดีดิ ตัวเดียวตัวเดียววิ่งมาเลย สวัสดีเพื่อน สวัสดีโคตรจะเซอร์ไพรส์
What?
โคตรจะ เซอร์ไพรส์
That felt good, didn't it?
เอาล่างเหลือคองอ่ะ รีบดันก็ดีนะเนี่ยพูดถึงอะ ไพโลออกอะไรเนี่ย ออกสายเวทนะครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว30 วิทันปะวะ โอ้โหแม่งโดน ulti โดนโซ ulti ว่ะ แชะเสียเหมือนกันครับเคาน์เตอร์สวย ตีดิโนแมนไม่ตี
Is it too hot for you?
โอ้โหโนแมนมัน skill 2ได้เมื่อกี้อ้าว ต้อง BKB ว่ะ ว่าจะไม่ออกเลยเชียว ไล่โหด เยสเอาเรื่องอ่ะ คอยไซเลนเรื่อยครับ เปี้ยง แน่ อ้าวไซเลนต่อครับ ดี อ้าวเวงกำดักแมป โอ้ย จะซื้อเสื้อมารอก่อนนะ KB ดีกว่า เอาคองก่อนปะล่ะ ดูดิ ไม่ค่อยจะเท่าไหร่เลยทีมมัน เดี๋ยวผมว่างกัน วานเนาะ โอเค เอาไปเอาไปคุมเองไงเนี่ย
Double tap.
ไม่ถนัดจะจัดให้ได้นะ
ไหนวะ อ้าว อ้าวอารมณ์ไหนของเขา ยาวเลยยาวเลย จะจบเลยหรือเปล่า
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
Hot streak.
โคตรนัวครับ
Simian target The Legion barracks are liquidated.
ได้แล้วครับทางหนึ่ง
เดี๋ยวกูจัดการเองนินจา
The Legion barracks are liquidated.
นินจากำลังฟอร์มเซียอยู่นะตอนนี้
What a that felt good, didn't it?
สวยงามครับทุกคน
เฮทูเลยนะจังหวะนี้ ไปแล้ว คุยอะไรสัตว์แม่งเลือดกูไม่ลดเลยครับ แต่มานาแม่งหายเกลี้ยงอะ ตามสบายอย่าให้เสียงดังเพื่อน
The Legion barracks are liquidated. The Legion barracks are liquidated.
BKB ก็ มาครับ
รีบรีบจบนะครับผมจะออกไปมอแคร์
ครับผม กูรีบอยู่ครับ นี่ยังไม่ได้คิวเลยเนี่ย ค้างอยู่ที่12มานานแล้วเนี่ย ดันบนดิทางนั้นอะ
ผมจะไปมอแคร์แล้วครับ
ครับผม บนเลยบนเลย
รู้จักทีบรอนไหม
เฮ้ยแม่งเพื่อนโดนอีกโอ้โห
ใครโดนอ่ะ
ฟอร์มเซียนไอ้สัตว์ฟอร์มเซียนใช่ไหม ฟอร์มเซียน ไปไหนเห็นแวบๆแถวเนี้ย
Has gone kinetic.
จบยัง นี่จบเลยเน็ตหลุดเนี่ย ไอ้เหี้ยเน็ตหลุดอีกแล้ว เอ้า อะไรวะเนี่ย กูเข้ามาแม่งจบเกมเฉยเลย แต่แม่งหน้าจอเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เน็ตหลุดละ เอาเป็นว่าสกอร์แม่งอยู่ที่12ตาย6นะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม